ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม รายการของคนค้นโคกนะครับ วันนี้ นะครับคนค้นโคกของเราจะพาท่าน ได้ค้นโคกเพื่อที่จะตามหาสมุนไพรหรือพืช ชนิดหนึ่งนะครับ ที่เขาเรียกว่า ต้นกระเจียว กระเจียวโคก นะครับ หรือบางคนอาจจะเรียกว่า ต้นดอกดินนะครับ เนื่องจากว่าในช่วงประมาณเดือนเมษานะครับ มันจะมีดอกสีขาวๆโผล่พ้นขึ้นมาจากดิน นะครับ ต้นกระเจียวหรือว่าดอกกระเจียว เป็นพืชสมุนไพรที่มีรสเผ็ดร้อนนะครับ เป็นที่นิยมนำมารับประทานของชาวอีสานนะครับ โอ้ เดี๋ยวนะครับ ป่าค่อนข้างรกนะครับ เราต้องค่อยๆเดินนะครับ เพราะว่าบางทีเราอาจจะไปเหยียบ สัตว์หรือแมลงที่มีพิษนะครับ เราต้องค่อยๆ โอ้ นั่นผมเจออะไรเข้าแล้ว มันเป็นต้น กระเจียวนั่นเองนะครับ ต้นลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่าต้นกระเจียว โอ้ มันยอดมากเลยนะ ตัวนี้ต้นดอกกระเจียวนะครับ พอ ทางโน้นยิ่งเยอะเลยครับ ทางโน้น ตรงนี้ต้นกระเจียวนะครับ ต้นกระเจียว จะมีลักษณะใบเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือลักษณะใบของ ต้นดอกกระเจียวนะครับ นี่นะครับ โอเค มันเยอะมากเลย นะครับ เป็นลักษณะของต้นดอกกระเจียวนะครับ ดอกกระเจียวนี้นะครับ เป็น พืชท้องถิ่นของภาคอีสานเรานะครับ ชอบขึ้นในบริเวณป่าโคก นะครับ ชาวบ้านก็จะนิยมนำไปรับประทาน โดยเฉพาะดอกกระเจียวที่ขึ้นในช่วง เดือนเมษายนนะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่ฤดูฝน นะครับ มีรสเผ็ดร้อน โอ้ มัน ถ้าเราเอาไปจิ้มกับน้ำพริกนะครับ หรือเอาไปทำเมนูที่ อร่อย ได้หลายอย่างนะครับสำหรับดอกกระเจียวของเรา เอาไปจิ้มน้ำพริก เอาไปกินกับป่นนะครับ นี่นะครับ ดอกกระเจียว ต้นดอกกระเจียว เดี๋ยวมาดูทางนี้หน่อยนะครับ ทางนี้โอ้มันเยอะมากเลย ดอกกระเจียวของเรานะครับ เห็นไหมครับ มันขึ้นตามป่า แต่ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนนะครับ ซึ่งเป็นช่วงปลายฤดูฝน อาจจะดูเยอะนะครับ แต่ว่าอีกสักพักหนึ่งพอเข้าสู่ฤดูแล้งนะครับ ต้นเหล่านี้ก็จะแห้งเหี่ยวนะครับ แล้วก็จะเหลือเฉพาะหัวที่อยู่ใต้ดินนะครับ พอถึงช่วงเดือนเมษาฝนตกลงมาครั้งแรกนะครับ หัวที่อยู่ใต้ดินก็จะออกดอกขึ้นมานะครับ ตัวนี้เป็น พืชพันธุ์ที่มันมีอยู่ในป่าโคกนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมรายการ คนค้นโคกของเรานะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ